สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระสมเด็จและเครื่องรางของขลังต่างๆครับ วันนี้ร้านน้องโบว์บารมีพระเครื่องมีพระเครื่องมาแบ่งปันครับพี่ๆนะครับ เป็นพระสมเด็จแล้วก็เป็นพระ ของสุพรรณนะครับ ซุ้มกอนะพี่นะแล้วก็เป็นประเภทเครื่องรางต่างๆนะครับฝากช่องทางการติดต่อครับ สนใจแอดไอดีไลน์ครับ 0992107401 ครับ โทร 0620890157 ครับพี่ๆแอดไลน์ได้เลยนะครับพี่นะติดต่อได้เลยนะครับผมวันนี้ก็มีหลากหลายรายการนะพี่นะหนึ่งถาดนะครับ มาแบ่งปันกับพี่ๆนะครับ สนใจรายการใดขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผม มีหลากหลายรายการนะครับ สนใจรายการใดสอบถามได้เนาะพี่เนาะ ถึงไม่มีในวางไม่มีวางในนี้ก็สอบถามกันได้แล้วกันนะครับ พี่นะ มีเยอะนะครับพระก็ลองดูพี่ นะครับผมไปรายการแรกกันเลยครับพี่ รายการแรกครับจะเป็นพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับพี่ เป็นพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะพี่นะดูเนื้อหา นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะพี่นะพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับนี่ เอา500 บาทครับพี่พระสมเด็จครับเอา500 บาทครับ นี่ ดูเนื้อหานะพี่นะดูเนื้อหานะครับ เอา500 บาทครับ EP ที่4นะครับพี่นะ EP ที่4นะครับวันนี้ EP ที่4นะครับเป็น EP พระสมเด็จและเครื่องรางต่างๆนะพี่นะEP ที่4กันแล้วนะครับผมฝากพี่ๆนะที่เข้ามารับชมใหม่นะครับนี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่นะพระสวยพระเดิมเลยดูดิ นะครับมันมีกรอบนะพี่นะแต่นี้น้องเปิดไว้ นะครับเปิดเพื่อให้มองเห็นนะพี่นะรายการที่1ครับเอา500 บาทครับ เอา500 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่2ครับพี่ รายการที่2ครับเป็นพระสมเด็จครับอันนี้เนื้อหานี่ ปึกเลยนะพี่นะเนื้อหานี่ปึกเลยพี่สวยเลย นะครับนี่แล้วดูเลย พิมพ์นี่ลึกชัดคมเลยนะพี่นะลึกชัดคมเลยดูเลย นะครับสวยๆนะครับพี่ เนื้อหาสวยๆครับพี่ รายการที่2ครับพี่รายการที่2 EP ที่4ครับ สมเด็จองค์ที่2ครับพี่รายการที่2นะครับ นะครับแบ่งปันไปพี่แบ่งปันไปนะครับ500 บาทนะ เอา500 บาทนะครับสวยๆนะพี่นะ500 บาทครับ ต่อไปองค์ที่3ครับพี่องค์ที่3ครับนี่องค์นี้เนื้อหาจะใกล้เคียงกับองค์เมื่อสักครู่นะพี่นะจะใกล้เคียงกันนี่ ดูเม็ดมวลสารนะพี่นะเม็ดมวลสารนี่ชัดเจนพี่ดูดิ นี่ นะครับส่งให้พี่ๆได้ชมชัดๆนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ดูดิ ดูหลังนะพี่ ดูเนื้อหานะพี่นะนี่สีค้ำๆเลยพี่น้ำมันตั้งอิ้วเลยพี่ ดูดิพี่ มันๆนะมันๆสวยเลยพี่ดูดิ เอา500 บาทครับเอา500 บาทครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับพี่รายการที่4ครับตรงนี้แบบ เห็น เหมือนหน้าตาเลยนะพี่นะนี่มีหูนะครับมี สังกตินะพี่นะแล้วก็มีเส้นเนี่ย ตามฐานนะพี่นะครับ นี่นะพี่นะเนื้อหามวลสารนะครับนี่รอยต่างๆนะพี่นะรอยขีดรอยข่วน นะครับมวลสารนะพี่ นะครับ EP ที่4นะพี่นะ EP ที่4นะครับวันนี้ EP ที่4แล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับนี่ชัดๆนะพี่นะ นะครับรายการนี้มีสังกตินะมีเห็นใบหูนะครับนี่มี นี่ ลองดูครับพี่รายการที่4ครับ รายการที่4นะ ไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อครับรายการที่5ครับรายการที่5ครับนี่ เหมือนองค์เมื่อสักครู่เลยนะพี่นะเหมือนองค์เมื่อสักครู่เลยนะครับนี่ได้มาพร้อมกันเลยพี่ นะครับรายการที่5ครับพี่นี่ขอบเน่าๆนะพี่ ขอบเน่าๆนะพี่นะ นี่ขอบเน่าๆนะพี่สวยๆเลย ดูเนื้อหาเลยพี่ดูเนื้อหาด้านในนะเก่าเลยพี่ นะครับเนื้อหาด้านในนี่เก่าเลย นี่ นะครับนี่ เอา500 บาทครับพี่เอา500 บาทครับรายการที่5ครับ รายการที่5ครับพี่รายการนี้รายการที่5นะครับเอา500 บาทครับ ต่อไปรายการที่6ครับ รายการที่6ครับพี่นี่ สวยๆนะครับพี่นะสวยๆเลยดูเลย หนาๆอย่างนี้เลยนะพี่นะหนาๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีหักแน่นอน นี่ ดูพี่นะครับนี่ ชัดๆนะพี่นะชัดๆนี่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีคราบมีไข่ด้วยนะพี่นะมีคราบมีไข่เนี่ยดูดิ นี่ประมาณนี้นะพี่นะประมาณนี้นะครับรายการที่6นะพี่นะรายการที่6เลยดู นะครับความเก่านะพี่นะความเก่าเลยดูดิ เนื้อหนุบนุ่มนะพี่นะเนื้อหนุบ หนึบนุ่มนะพี่นะหนุบนุ่มนะครับเอา500 บาทครับพี่ นะครับรายการที่6ครับพี่รายการที่6ครับ ไปรายการที่7ครับพี่นี่รายการที่7ครับมีซุ้มโยโย่เลยพี่นะ นะครับซุ้มโยโย่เลยออกโยนิดนึงนะพี่นะนี่ รายการที่7ครับพี่รายการที่7นะครับ EP ที่4แล้วนะพี่นะวันนี้ EP ที่4แล้วนะครับสำหรับพี่ๆที่ติดต่อมาก็กราบขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆนะสนใจรายการใดก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆที่ยังมองเช่าหาวัตถุอยู่เนาะลองดูนะครับพี่มีมุมมีทางก็ นะครับแบ่งให้กันไปนะพี่นะแบ่งปันนะครับ นี่เอา500 บาทครับพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับน้องส่องไปแล้วมันจะมัวนะ ส่องไปแล้วมันจะมัวเดี๋ยวกลัวพี่จะเวียนหัวนะเอาแบบนี้ดีกว่าพี่ เนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่านะครับเนี่ย เอา500 บาทครับมวลสารนี่ปึกปักแน่นอนเอาส่งให้ดูแค่มวลสารก็พอ นี่ ส่งให้ดูมวลสารแล้วกันนะพี่นะ แบบ ถ้าแบบรอบองค์กลัวพี่จะเวียนหัวดิไม่ใช่แหละนะครับเนี่ยเอา500 บาทครับพี่เอา นี่นะครับเอา500 บาทครับองค์ที่7นะพี่นะองค์ที่7นะครับ ต่อไปองค์ที่8ครับพี่องค์ที่8ครับนี่องค์นี้จะออกดำๆหน่อย นะครับออกจะออกคราบดำๆนะพี่นะแล้วมีเม็ดแดงๆนะพี่ นี่นะครับผม ออกคราบดำๆนะพี่นะนี่แล้วดูมวลสารดิพี่ ดูมวลสารแบบมันจะออกสีเข้มๆหน่อย นะครับองค์นี้ออกสีเข้มๆเลยพี่ ออกสีเข้มๆเลยนะ ถ้าใส่กรอบไปนี่ใหม่นะครับนี่ สีเข้มๆนะพี่ออกสีเข้มๆเลยองค์นี้นะครับเอา500 บาทครับพี่รายการที่8นะ500 บาทครับต่อไปรายการที่9ครับ รายการที่9ครับนี่ รายการที่9นี่นะครับสวยๆนะพี่นะสวยๆนี่ออกสีค้ำๆออกน้ำตาลน้ำมันตั้งอิ๋วเยอะๆนะพี่นะ ออกสีแบบน้ำมันตั้งอิ๋วเยอะๆหน่อยนะพี่ นะครับสวยนะพี่นะสวยเลยนะครับผม รายการที่9นะครับพี่นะสำหรับท่านใดนะครับนี่ให้โทรก่อนได้ก่อนนะพี่นะในรายการที่9ครับ เอา500 บาทครับพี่เอา500 บาทครับรายการที่9ไปกันต่อครับต่อไปรายการที่10ครับนี่ รายการที่10ครับสวยสมบูรณ์พี่หนาๆเลย นะครับสวยสมบูรณ์เลยพี่ นี่สวยสมบูรณ์เลย เดี๋ยวพี่มีไข่ขาวๆขึ้นนะพี่นะมีไข่ขาวๆขึ้นเลยเนี่ยมีเส้นนมคมนะพี่ มีเส้นนมคมนะพี่เอา500 บาทครับพี่รายการที่10นะ ไปกันต่อครับพี่รายการที่11ครับ รายการที่11ครับนี่พิมพ์สวยนะพี่นะลึกชัดเลย นะครับรายการที่11นะพี่นะรายการที่11ครับ นี่ ไปแบบนี้กันเลยนะพี่นะไปกันแบบเร็วๆนะครับเนี่ยไม่มีสคริปต์อะไรทั้งสิ้นนะพี่นะ นะครับเนี่ยลองดูนะครับเนี่ย เนื้อหาก็ประมาณนี้นะพี่นะเนื้อหาประมาณนี้นะครับเนี่ยส่องแล้วมันจะมัวนะน้องไม่รู้เป็นอะไร ถ้าเอามาใกล้ปุ๊บมันก็จะเบลอไปเลย ถ้าอย่างนี้พอได้ไหมพี่คอมเมนต์ช่วยหน่อยนะพี่นะช่วยคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะพี่นะ จะได้ปรับปรุงนะพี่นะจะได้ปรับปรุงนะครับเนี่ย กลัวพี่ๆจะเวียนหัวไม่ใช่อะไรนะพี่เนี่ย รายการที่11ครับพี่เอา500 บาทครับ รายการที่12ครับพี่รายการที่12ครับองค์นี้นี่สีออกเหลืองนะพี่ดูน้ำมัน แบบเป็นโซนน้ำมันตั้งอยู่แบบเข้มๆนะพี่นะ โซนแบบเข้มๆข้นๆนะพี่ดูดิ นี่ นะครับและเนื้อหานี่ดูดิพี่เก่าแน่นอนนะพี่นะรับประกันความเก่าเลยพี่ รับประกันความเก่าแน่นอนได้เลยพี่ดูดิ เอา500 บาทนะพี่นะรายการที่12ครับ รายการนี้รายการที่12ครับพี่ ไปกันต่อครับ รายการที่13ครับนี่ รายการที่13ครับองค์นี้สวยนะพี่นะองค์นี้สวยเลยพี่ดูดิ นวลเลยพี่นวลเลยดูดิ นี่นะครับซุ้มในทะลุไปเลยนะพี่นะซุ้มในทะลุไปเลย นะครับนี่เอา500ครับพี่สมเด็จนะครับรายการที่13ครับพี่รายการที่13นะ <coughs> นะครับเสียงดังมากไม่ค่อยได้นะพี่นะเจ็บคอนะครับวันนี้เจ็บคอเลย เนี่ยนะครับแต่ก็ยังมา ลงให้พี่ๆนะได้รับชมกันนะครับลองดูครับพี่ ลองดูครับ เอา500ครับรายการที่13นะ รายการที่14ครับพี่ รายการที่14ครับรายการสุดท้ายครับพระสมเด็จนะพี่นะนี่ รายการที่14ครับ สวยนะพี่นะพิมพ์ทรงนี่สวยเลยพี่แล้วออกดูเหลืองนะพี่ดูดิ ดูเกรดดิพี่ดูเกรดนี่ เลยไปเลยนะพี่นะเลยนะ เกรดเลยพี่ นี่เกรดนี่ นะครับผมนี่รายการที่14ครับพี่ นี่รายการที่14นะครับ คนรักพระสมเด็จนะพี่นะเครื่องรางต่างๆนะครับในฝากกดติดตามด้วยนะเอา500 บาทครับพี่เอา500 บาทครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อที่พระเนื้อดินครับพี่พระเนื้อดินครับรายการที่15ครับพี่ รายการที่15ครับพี่องค์นี้เป็นพระเนื้อดินเป็นพระซุ้มกอครับพี่ เป็นพระซุ้มกอครับพี่แล้วดูดิ ดูดิพี่ นะครับเป็นพระซุ้มกอข้างกันหนกนะพี่นะข้างกันหนกนะครับนี่ดูดิ ดูสีดิพี่ นี่ นี่นะครับผมเม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดมวลสารต่างๆนะพี่ นะครับผมเนี่ยเอา500 บาทครับพี่เอา500 บาทครับ พระซุ้มกอนะพี่นะเป็นพระซุ้มกอนะครับก็หนึ่งในเบญจ ภาคีนะยอดนิยมพระเมืองไทยพี่ในเบญจพระเมืองไทยนะครับผมเนี่ย สวยๆครับพี่ สวยๆครับดูดิ เอา500 บาทครับพี่เอา500 บาทครับ ต่อมาเป็นพระลีลาเม็ดขนุนครับพี่เป็นพระลีลาเม็ดขนุนองค์นี้นะ นี่ สวยเลยนะพี่นะเม็ดแร่นี่ขึ้นสวยเลยพี่ดูดิ เม็ดแร่เม็ดมวลสารต่างๆนะพี่ดูเนื้อดินดูดิพี่ ดูดิ นะครับนี่ดูนี่ นะครับนี่ สวยๆนะพี่ดูดิ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะเนี่ย พระกำแพงนะครับเป็นพระกำแพง เอา500ครับพี่ เอา500ครับพี่เม็ดขนุนนะลีลาเม็ดขนุนนะครับเนี่ยเอา500ครับ สวยๆนะพี่ดูเม็ดแร่เม็ดอะไรต่างๆนะเนี่ยส่วนผสมนะครับในการทำพระนะพี่นะ สมัยโบราณโบราณนะครับผมเอา500 บาทครับพี่ อีกหนึ่งองค์ครับองค์นี้จะเม็ดใหญ่หน่อยนะพี่นะเม็ดใหญ่หน่อยนะครับนี่ดูดิ มวลสารนี่เพียบเหมือนกันนะพี่นะองค์นี้เพียบเยอะกว่าอีกนะครับนี่เยอะกว่าอีกดูดิ เยอะกว่าอีกนะพี่นะดูดิ นะครับผมนี่เป็นพระ นะครับลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะแล้วดูมวลสารดิพี่เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงนะพี่ แล้วใหญ่ด้วยนะพี่นะสายพระ พระกุพระเนื้อดินนะพี่นะเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับเอา500ครับพี่ เอา500ครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ เอา500ครับไปกันต่อครับพี่ ไปกันต่อครับที่รูปนี้นะพี่นะรายการนี้ครับพี่รายการนี้เป็นพระรูปหล่อโบราณครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดโพไซทองนะพี่นะ หลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองครับพี่องค์นี้แบบดูเนื้อทองผสมพี่ เนื้อทองผสมพี่แล้วผิวหิ้งมากเลยดำปึ๊ดนะพี่นะนี่ดูดิ ผิวหิ้งมากนะครับดำปึ๊ดเป็นรูปหล่อโบราณนะครับองค์ขนาดเหรียญบาทนะพี่นะ องค์ขนาดเหรียญบาทครับพี่ นะครับองค์ขนาดเหรียญบาทครับพี่แล้ว ผิวนี่หิ้งเดิมพี่ ผิวนี่หิ้งเดิมนะครับผิวนี่หิ้งเดิมนะ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะพี่นะ ผิวหิ้งเดิมนะครับดำปืดนะพี่นะ ดำปืดนี่เราดูนะเนื้อทองผสมครับพี่เนื้อทองผสมองค์นี้ออกดำแบบปืดไม่ได้ใช้งานเลยพี่ ผิววางหิ้งเลยนะพี่นะผิววางหิ้งเลยนะครับนี่ดูเนี่ย ผิววางหิ้งครับพี่นี่ นะครับหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะพี่นะบุรีรัมย์นะครับเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยดูดิ ใบหน้าใบตาติดชัดนะจมูกร้อยเลยพี่ดูดิ นะครับ องค์นี้เอาที่900 บาทนะพี่900 บาทแล้วกันแบ่งปันกันไปนะ สวยนะพี่นะเนี่ยดูดิ เดิมจริงๆนะพี่นะเดิมหิ้งจริงๆนะครับในดูเนี่ยเนี่ยขนาดเหรียญบาทนะครับเนี่ย สวยเลยพี่นะครับเอา900 บาทครับพี่เอา900 บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเสือหลวงพ่อวงครับ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะพี่นะ นี่เสือหลวงพ่อวงนะครับน่าจะเป็นรุ่น6นะพี่นะ รุ่น6นะครับจะเป็นเสือปั๊มนะพี่ เนื้อทองแดงครับพี่เนื้อทองแดงครับ นี่มาแบ่งปันกันนะพี่นะเนี่ยพระสายพระสมเด็จนะครับ วันนี้จะมีรูปหล่อเพิ่มมานะพี่นะมีรูปหล่อเพิ่มมาประมาณ 4-5 รายการ นะครับประมาณ 4-5 รายการนะครับนี่ เสือหลวงพ่อวงนะครับเนื้อทองแดงนะพี่รุ่น6นะ วัดปริวาสนะครับเนี่ยเอา600 บาทพอพี่อะเอา600 บาทพอครับพี่เสือตัวนี้นะเสือน่าจะรุ่น6นะพี่นะรุ่น6นะครับเสือปั๊มเนี่ย นะครับ หลวงพ่อวงนะพี่นะหลวงพ่อวงเขาจะเป็นแบบเคี้ยวพวกเคี้ยวพวกอะไรด้วยนะมีนะครับผม ต่อไปครับต่อไปเป็นสิงห์ครับพี่นี่ เป็นสิงห์เขาเรียกเหมือนสิงห์คล้ายๆสิงห์ทรงเครื่องนะพี่นะเนี่ยมี อันนี้ด้วยนะแต่น้องไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรมีสร้อยนะพี่ มีสร้อยมีเนี่ย นะครับลองดูนะพี่นะสิงห์ เรียกสิงห์ทรงเครื่องนะพี่มีจานนะพี่นะมีจาน นะครับตัวนี้นะพี่นะสำหรับตัวนี้นะครับพี่นะดูมาสภาพแบบ สวยใช้ได้นะพี่นะสภาพแบบสวยใช้ได้และฉ่ำสวยเลยพี่ นะครับเนี่ย สวยใช้ได้เลยพี่เป็นงานแฮนด์เมดเนี่ยสวยใช้ได้เลยการแกะนะครับ และมีอักขระยันต์ครับพี่แล้วมีอักขระยันต์ครับตัวนี้ขอ 1,300 บาทได้ไหมพี่1,300 บาทได้ไหมครับ 1,300 บาทครับพี่ 1,300 บาทนะตัวนี้นะครับผม ลองดูครับ 1,300 บาทครับ ต่อมาเป็นพระเนื้อดินอีกหนึ่งองค์ครับพี่เป็นพระเนื้อดินครับเป็นพระ ผงสุพรรณครับพี่เป็นพระผงสุพรรณเนื้อนี้ออกองค์สีเขียวนะพี่นะออกแบบว่าสีเขียวๆพี่ นะครับเป็นพระผงสุพรรณอันนี้ก็อีกหนึ่งนะครับในเบญจภาคีนะพี่นะหนึ่งในเบญจภาคีนะครับองค์นี้ออกเขียวๆนะพี่นะ ถ้าดูด้วยตานี่ออกสีเขียวๆเลยนะดินนะพี่ดูดิ ออกสีเขียวๆนะพี่นะออกสีเขียวๆนะครับองค์นี้เอา500 บาทแล้วกันพี่ เอา500 บาทแล้วกันครับพี่แบ่งปันกันไป นะครับออกองค์สีเขียวๆนะพี่นะ เนี่ย นะครับองค์จริงก็ออกสีเขียวๆนะพี่ส่องตรงหน้าอกก็ดูนะครับเนี่ย เอา500ครับพี่ผงสุพรรณนะพี่นะพระผงสุพรรณนะครับเอา500ครับ ต่อมาครับต่อมาเป็นพระเป็นปลาเงินปลาทองพี่นี่เป็นปลาเงินปลาทอง นะครับในหลวงพ่อขวัญครับพี่หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะ หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ปลาเงินปลาทองครับพี่นี่ค้าขายเฮงๆนะครับนี่ราบรื่น ค้าขายมีกำไรดีนะพี่นะนี่หลวงพ่อคูณเคยกล่าวถึงนะพี่นะหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับนี่สุดยอดพี่ลองไปฟังดูได้นะครับลองเช็คดู นี่หลวงพ่อขวัญครับปลาเงินปลาทองครับพี่ คู่นี้เอา600 บาทครับพี่คู่นี้เอา600 บาทครับปลาเงินปลาทองสภาพสวยเลยพี่ สวยนะนี่ปลาเงินปลาทองครับ เอา600 บาทครับพี่เอา600 บาทนะ ไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อนะครับผมนี่สำหรับพี่ๆท่านใดเล่นเฟซก็มีนะพี่นะมีช่องทางเฟซนะ น้องก็ลงขายทางเฟซด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมต่อมาครับเป็นตะกรุด3 นิ้วครับพี่ เป็นตะกรุด3 นิ้วครับหลวงพ่อกวยนะครับชุตินทโลวัดโคสิตารามนะพี่นะเนี่ย เก่ามากนะครับนี่เป็นยันครูนะยันครูหลวงพ่อกวยแล้วกันนะพี่นะเนี่ย ที่น้องรู้ว่าที่น้องเรียกกันหลวงพ่อกวยก็ยันเนี้ยนะพี่นะแต่ถ้าจะมีอาจารย์อื่นน้องไม่แน่ใจนะพี่นะ เคยเห็นแต่หลวงพ่อกวยนะครับเขียนยันตัวนี้ ลองดูนะพี่นะเอา 1,000 บาทครับพี่ เอา 1,000 บาทครับความยาว3 นิ้วครับพี่ ความยาวประมาณ3 นิ้วครับพี่3 นิ้วกว่าๆนะครับ3 นิ้วกว่าๆนะ นี่พี่เส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณนี้ครับพี่1 เซน เส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณ1 เซนครับหลวงพ่อกวยครับพี่หลวงพ่อกวยนะ ไปกันต่อครับ ต่อมาครับเป็นตะกรุดอันนี้ ทองแดงนะพี่นะข้างในทองแดงนะครับแล้วถักเชือกลงรักในพี่สีแดง นะครับเป็นตะกรุด โสรสหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยลองดูนะ หลวงพ่ออะไรก็น้องก็ไม่มั่นใจนะครับตีเป็นหลวงพ่ออะไรก็ลองดูครับพี่ๆ3 นิ้วกว่าๆครับ นะครับลองดูครับพี่ๆรักแดงๆนะพี่นะเนี่ยรักแดงๆมันๆนะพี่ รักแดงๆมันๆนะครับถักเชือกแบบนี้ นะครับลงรักแบบนี้เนี่ยพี่จะดูแดงแป๊ดเลยพี่ดู นะครับแดงแป๊ดเลยนะพี่นะดูดิแล้วทองแดงเนี่ยเก่าเลยพี่ เก่าเลยนะพี่นะเก่าเลยนะครับเนี่ยเอา 1,000 บาทครับพี่รวมส่งให้ครับ เอา 1,000 บาทรวมส่งให้ครับพี่ๆนี่สวยนะ เนี่ยน่าจะเป็นตะกรุดโสรสมงคลหรือเปล่านะพี่เนี่ยลองดู นะครับถักเชือกอย่างเงี้ยเป็นเขาเรียกถักเป็นอะไรไอ้เข้ขบฟันนะพี่ ไอ้เข้ขบฟันนะครับเนี่ยแล้วรักแดงแป๊ดเลยพี่ดูดิแล้วมันสวยด้วยพี่ มันสวยด้วยนะ3 นิ้วกว่าๆครับพี่เนี่ย3 นิ้วนิดๆนะพี่ นะครับประมาณ8 เซน วัดเป็นเซนก็8 เซนครับพี่ 1,000 บาทครับ ลองดูครับพี่ ต่อมาครับพี่ต่อมาเป็นนี่นะครับนางกวักนะพี่นะนางกวัก นะครับเนี่ย นี่นางกวักครับพี่ตัดแผ่นสี่เหลี่ยมนะพี่นะนางกวักตัดแผ่นสี่เหลี่ยม นี่ นี่ลองดูนะพี่นะลองดูครับลองดู นี่นะครับ เอา 1,500 บาทครับพี่ 1,500 บาทครับ เป็นงาน handmade นะพี่นะเป็นงาน handmade นะครับเนี่ยเอา 1,500 บาทครับ สององค์นี้น้องแกะออกจากตลับมานะพี่นะตลับวันนั้นนะครับที่หุ้มไว้ นะครับพี่เนี่ยดูนะ ประทับสิงห์นะพี่นะอันนี้ประทับ คชสารนะพี่นะเนี่ย สวยๆพี่ นะครับเป็นเครื่องรางครับพี่เป็นเครื่องรางนะ นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะสององค์เลย นะครับลองดูนะพี่นะลองดูราคาส่วนได้นะครับผม เปิดไปส่วนได้ทุกรายการนะพี่นะเปิดไปส่วนได้ทุกรายการเลย นะครับต่อมาเป็นรูปหล่อครับพี่เป็นพระหล่อโบราณอีกสัก3รายการแล้วกันพี่จบวันนี้นะครับอีกสัก3รายการแล้วกันจบวันนี้แล้วกันนะครับพี่นะ รายการนี้ครับพี่รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณ นี่นะครับ พระประจำวันนะครับพี่ วันพฤหัสบดีครับพี่วัดสุทัศน์นะ เหรียญหล่อโบราณพระประจำวันนะครับ วันพฤหัสบดี นะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์พี่ดูเก่าเปิดนะครับพี่นะเก่ามากนะพี่ดูเลย เก่าเลยนะพี่นะเก่าเลยนี่ดูเลย นะครับเนื้อทองผสมครับพี่เนื้อทองผสมนะครับ นะครับอันนี้เป็น หล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะพระประจำวันพฤหัสบดีนะครับ วัดสุทัศน์นะพี่นี่ ลองดูนะพี่นะลองดูนะครับเนี่ย สวยๆครับพี่สวยๆครับ ต่อมาครับต่อมาเป็น เหรียญหล่อโบราณครับเหรียญหล่อโบราณพุทธกวัก วัดสุทัศน์เช่นเดียวกันนะพี่นะเหรียญหล่อโบราณพุทธกวักนะครับ วัดสุทัศน์เช่นเดียวกันนะพี่องค์นี้เป็นไง นี่เป็นไงให้ชมชัดๆนะพี่ให้ชมชัดๆครับเจ้าคุณศรีสนนะพี่นะ เจ้าคุณศรีสนนะครับเนื้อออกเขียวๆพี่ เนื้อออกเขียวๆพี่นี่ พุทธกวักครับพี่พุทธกวัก นะครับนี่ สอบถามได้ครับพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ สนใจอย่างไรขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะทุกรายการนะครับองค์นี้ครับหิ้งอีกหนึ่งองค์ครับพี่ ผิวหิ้งเลยครับเป็นพระ เหรียญหล่อโบราณครับพระปางศิลาขาวครับพี่พระปางศิลาขาวครับ วัดพระปฐมเจดีย์นะพี่นะ วัดพระปฐมเจดีย์ครับนี่วัด พระปางศิลาขาวครับจังหวัดนครปฐมนะพี่นะ หิ้งเลยนะครับดำปึ๊ดเลย นะครับดำปึ๊ดนะ ลองดูครับพี่ลองดูครับ ราคาเปิดไปส่วนได้นะพี่นะราคาเปิดไปส่วนได้นะครับสามองค์นี้หลังไม้แล้วกันนะพี่นะหลังไม้แล้วกัน นะครับสวยๆเลยพี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะ ลองชมดูนะครับนี่ช่องทางการติดต่อครับ แอดไอดีไลน์ครับ 0992107401 ครับพี่โทร 0620890157 ครับ ติดต่อสอบถามรายการใดสอบถามได้ นะครับพี่นะทุกรายการเลยนะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ นะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับพี่นะ นี่ก็มาพบกันในยามเย็นของวันพรุ่งนี้ครับเฮงๆรวยๆทุกๆท่านครับสวัสดีครับ